ดูอ่า วิถีชีวิตของเขาแล้วก็เขาไปคุยกับเขานะอ่าเข้าเข้าไปทำ กิจกรรมร่วมกับเขานะครับนะ เราก็ อยู่ด้วยกันนานๆนะครับแล้วเราก็ถามเขาไปเรื่อย นะ ก็ถามคุยกันตามภาษานั่นแหละคนคุ้นเคยกันเนาะ เราก็ไล่ถามไปเรื่อยๆว่าอ่าในนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะมันก็เหมือนกับฝั่งนู้นนะครับนะ อ่า ใช่ไหมเขาก็มาถามถามว่าเขาถามแล้วได้อะไร อืม นะ เอฟ ซี ถามแล้วได้อะไร ไปมากกว่านี้ไหมนะครับเออไปมากกว่านี้ไหมก็ไม่ต้องถามนะครับงานนี้นะครับ เออได้ได้มากหรือเปล่านะครับ อ่าคุณฝนดำนะครับคุณ เอ ไอ นะครับได้มากไปกว่านี้ไหมอ่าเรื่อง ใช่ไหมตัวตุ่นที่มาฝังตัวอยู่ที่นี่นะครับว่าได้อะไรไปมากกว่านี้ไม่ไม่เหมือนแอดนี่แหละ เออไม่ได้ต่างกันเยอะมากนะครับ นะเขาอาจจะมาก่อน ช่วงแรกๆเขาอาจจะมาก่อนแต่เราก็ฝังตัวอยู่ข้างในเนี่ย ใหม่ๆแล้วก็ไม่จับต้นชนปลายไม่ค่อยถูก จับต้นชนปลายไม่ค่อยพอระยะหลังๆหลังๆเราเริ่มจับทิศทางได้อ่าเริ่มเริ่มจับทิศทางได้แล้วก็ไป เอาบ้างนะครับ อยากจะสนใจเรื่องใดนะครับเรื่องไหนบ้างนะครับ เราลากไปหมดเลยนะครับเออหาข้อมูลหารายละเอียดนะครับ คุณมนทานะครับสวัสดียามเย็นค่ะพี่แดงสวัสดีครับผม เราก็เลยเราก็เลยไปไปถามชาวบ้านไปสอบถามเรื่องความเป็นมา ก่อนหน้านั้นเราจะเริ่มจากก่อนหน้านั้นนะครับไม่ใช่ว่าเริ่มจากหลัง เกิดเรื่องเกิดราวแล้วไม่ใช่ เราเริ่มจากหลังนั้นนะครับเออ เริ่มจากหลังก่อนเกิดเหตุเราก็จะไล่ไปเลยว่า แต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงนะครับอยู่ยังไง อ่า แล้วก็วิถีชีวิตของที่นี่ทำอะไรยังไงนะครับเอ่อทำแบบไหนอุปนิสัย ใจคอแต่ละคนอ่ามีไทม์ไลน์เป็นยังไง เราไล่ละเอียดนะครับพี่ เออเราก็สงสัยเอ๊ะ อ่ามีด้วยเหรอนะครับเออไปถาม นะ คนตากข้าวนะครับเออถามว่าคนตากข้าวเนี่ยเขารู้อะไรมากไปกว่านี้ไหม มาจากไหน มาจากไหนก็ยังงงๆอยู่ เออ มันอาจจะเป็นอ่าสร้างอ่านิทานขึ้นมาอีกนะครับคนตากข้าวมาแต่ใสอีกนะครับเออเราก็ถึงพูดไงมันงงเหมือนกัน เออ มาแต่ไหนอีก นะ เขาก็มาถามคนตากข้าวนะครับนะคนตากข้าว ว่าอ่าความเป็นมาแต่ก่อนนี้ก็ตากกันในในนั้นนะ อ่า อ่า สนามโรงเรียน อาจจะปู อ่าปูผ้าเต็นท์นะครับแล้วก็ตาก อ่าเพราะว่าข้างในเนี่ยตามหลักทั่วไปเขาจะตากบนถนนถูกไหม แต่ว่าบนถนนมันมันไม่อำนวยเพราะว่าถนนมันไม่ได้กว้างถ้าตากไปครึ่งถนนเนี่ยอันตรายนะ เอฟ ซี นะกลางคืนวิ่งมาดึกๆดื่นๆเนี่ยรถเหยียบข้าวกระเจิงเลยนะเบรกไม่อยู่นี่ลื่นไถลไปทั่วเลย เพราะฉะนั้นมันอันตรายแต่ถ้าในโรงเรียนถ้ายังไม่ได้ทำกิจกรรมหรือโรงเรียนปิดไปแล้ว นะเป็นโรงเรียนร้างเนี่ยที่ในนั้นน่ะมันจะกว้างมาก นะ เอาผ้าเต็นท์ไปปูนะครับผ้าเต็นท์ไปปูยังก็กว้างเลยตากได้เยอะ นะ ก็เลยเป็นที่ไปที่มาของคนตากข้าวนะครับ <laughs> มาแต่ใสเนาะนะครับ เอฟ ซี งงไหมงง นะ แล้วก็มีตัวตุ่นนะครับเนาะเออก็ทำการนะครับ มีตากข้าวหรือนะครับเดือน อ่าเดือนนั้นเหรอ มีตากข้าวไหมนะครับ มันอาจจะมีมันอาจจะมีก็ได้นะครับเออข้าวเขานะครับเอออาจจะทำหลายฤดูนะครับเออ จริงๆเนี่ยถ้าข้าวทั่วไปเนี่ยทำได้สี่ครั้งนะ สามสี่ครั้งได้เลยนะแต่เป็นนาปังเนาะเป็นข้าวน้ำเยอะแยะมากมายแต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันหน้าอ่าน่าจะเป็นหน้าพฤษภาเนาะเดือนพฤษภาใช่ไหม ช่วงนั้นแหละพฤษภามิถุนาอยู่ในเล้งนี้มันกำลังจะเริ่มนะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ก็งงเหมือนกันนะครับ <laughs> ไม่มีเหรอ เออแต่เขาก็มีเออมันมีนะครับเออ เรื่องเกิดพฤษภา ตากข้าวตุลา เออก็เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้เพราะว่าเขา อ่าเขาจะมาถามนะครับตอนนั้นมันเกิดเกิดเหตุไปแล้วนะครับเขาก็จะมาถามไงอืม มันผ่านเดือนนั้นไปแล้วมันไม่ใช่แต่ใหม่ๆใช่ไหมอ่าการที่จะออกมาหลอกถามหรือมาสืบข้อมูลอ่ะเขาก็จะมาถามเขาก็อยู่ฝังตัวไง เขาเรียกว่าฝังตัว เอ่อฝังตัวอยู่เป็นเวลาหลายปีเป็นปีๆอ่ะเหมือนแอดอ่ะนะครับเป็นปีฝังรากอยู่ที่นี่เลยนะครับอยู่ที่นี่เลยเรามาศึกษา อ่าวัฒนธรรมนะครับเอ่อ วิถีของชาวบ้านนะครับเออเขาก็มาฝังเป็นปีๆ ฝังจนกระทั่งอ่าบางคนเนี่ยได้เมียไปเลยก็มี เออ นี่แหละเราถึงเห็นไง เราถึงเห็นว่าอ๋อเขามาฝังตัวขนาดนี้เลยใช่ไหมเออเขาอาจจะมาอ่าเริ่มเริ่มสืบเริ่มอ่าซักถามแล้วเริ่มทำเรียนรู้อยู่ที่นั่นก็นานอยู่นะ จากพฤษภามาใช่ไหมล่ะ พฤษภามาก็ต้อง ตุลานี่แหละประมาณหน้านี้แหละนะเอาพูดง่ายๆหน่อยก็ยายเก็บฟืน คุยกับชายตากข้าว คำดีแล้วเนี่ยนะครับ <laughs> เอามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยเออถ้างั้นเขาจะสาวขึ้นมาได้ยังไงเขาอาจจะเดือนนี้แหละนะครับเดือนที่อาจจะผ่านมาประมาณ สามสี่ เดือนกว่าจะคุ้นเคยกับชาวบ้านนะอันนี้เราก็ไม่ว่ากันเขาบอกว่าเขาก็บอกแล้วว่ามันต้องทำการคุ้นเคย อ่าอยู่กันมาหลายเดือนนะสี่ห้าเดือนก็เริ่มคุ้นเคยกันเริ่มสอบถามเริ่มพูดคุย นะอันนี้เราก็ไม่ว่ากันนะเพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้ยิ่งจึงเกิดขึ้นมา อ่าเห็นไหม จึงเกิดขึ้นมาว่า มันเรื่องราวอะไรยังไงมายังไงแบบไหนนะครับ เอฟ ซี มาคุยให้ฟังว่า มีคนตากข้าวนะนะ เขาก็เป็นชาวบ้านนั่นแหละตากข้าวก็ถือว่าเป็นชาวบ้านนะเออแล้วก็มีอ่าพวกตุ่นนะครับเนาะ อ่ามีนาปลัง ตากข้าวด้วยเหรอแถวนั้นไม่มี ไม่มีมีแต่นาปี อ่านาทำครั้งเดียวอ่ะมันต้องนานี้มันจะรอฝนนะครับเออนาข้าวรอฝน แต่ว่าเขาหมายถึงว่า เขาทำพฤษภาใช่ไหมมิถุนาพฤษภาเนี่ยใช่ไหมแล้วก็มาเกี่ยวหน้าหน้าช่วงหน้านี้แหละนะครับหน้านี้ อ่าตุลาพฤศจิกาเนาะเออหน้านี้แหละ เขาน่าจะถาเขาน่าจะสมมุติฐานขึ้นมาหน้าพฤศจิกานี่แหละนะครับนะ หน้านี้นะครับเออ เพราะว่าที่นี่เขาเป็นหน้าตากข้าวพูดง่ายๆหน้าตากข้าวเขาบอกเขาต้องไปเฝ้า นะไปเฝ้าเขาบอกว่าเดี๋ยวมันหาย เออเพราะข้าวเขากลัวหายนะครับว่า พูดง่ายๆโมไซค์ยังหายนะนะไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นนะครับอย่าว่าแต่ข้าวเลยนะครับโมไซค์ก็หาย เพราะฉะนั้นก็ไว้ใจไม่ได้นะครับเออ ก็นี่แหละนะครับ ตอนเกิดเหตุ ก็น่าเขาน่าจะลากคุยมาลากยาวมาถึงหน้านี้นะเออหน้านี้เพราะว่า กว่ากว่าตัวตุ่นกว่าจะปรับตัวเข้ากับชาวบ้านได้นะครับกว่าจะอ่า กว่าจะปรับพื้นเพแล้วก็ปรับวัฒนธรรมเข้ากลมกลืนกันนะครับเข้ากับคนในนี้ได้เขาก็ต้องใช้เวลาหลายเดือนอย่างแอดกว่าจะคุยเขาได้เนี่ยก็จะสนิทสนมกันได้เนี่ยเป็นปีนะ <laughs> เออเป็นปี ก็ไม่ใช่ใกล้เหมือนกันนะครับเออกว่าเราจะคุ้นเคยกับคนในหมู่บ้านได้เนี่ยก็เป็นปี เออเป็นปีมันก็ประมาณนั้นนะครับเขาก็บอกว่าประมาณนั้นกว่าจะคุ้นเคย กว่าจะ อ่าทำให้คนเขาเชื่อใจได้นะครับเออทำให้ชาวบ้านเขา อ่ารู้สึก อ่าปลอดภัยนะครับเออว่า คุณไม่เอาข้อมูลเขามาขายอย่างเงี้ย เขาก็เลยเปิดเผยเขาเลยคุยให้ฟังนะครับเออ นะ <coughs> ถามว่ามันได้อะไรจากตรงนี้นะครับเออ ฝนไม่ตกตากข้าวก็ ข้าวก็มาถูกต้องครับผมอืม ก็หน้านี้ไง ก็หน้านี้ไงฝนไม่ตกไง เออก็หน้านี้ไงฝนไม่ตกเขาก็เลยมานะครับหน้านี้เราเป็นหน้าตากข้าวเดือน อ่าพฤศจิกาเนี่ยนะครับเดือนพฤศจิกาเนี่ยหน้าตากข้าวเลยล่ะนะครับเข้าเข้าต่อ ธันวานะครับ หน้านี้เลยเพราะฉะนั้น เขาก็พูดในคร่าวๆนะน่าจะเป็นประมาณนี้หน้าประมาณหน้านี้เนาะเออหน้านี้ โอ้เรื่องเล่ามันสามปียังไม่ยังยังไม่ครบกันนะยังวนวนรอบเนี่ยยังไม่ครบวงจรเลยเอาพูดง่ายยังมีเรื่องเล่านะครับเออนะ มีเรื่องเล่าต่อกันมาเรื่อยๆนะครับนะบอกกันตรงๆว่างานนี้โอ้โหนะครับ เป็นอะไรที่เราต้องติดตามนะครับ เออฝนไม่ตก นะคุณ นี่แหละนะครับ เอฟ ซี เราเลยเห็นนะครับบริบทของเรื่องนี้นะครับว่าเป็นยังไงเออตอนแรกก็งงๆ แล้วก็มาฟังไปฟังมาก็เลยจับใจความได้หนึ่งนะหนึ่งช่วงนะครับ คุณยิ้มบิ๊กนะครับสวัสดีครับผม